สบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาวยูทูบะพี่น้องะวันนี้ก็เข้ามาอยู่ทีท่ห้องการนะเนเนาะเข้ามาอยู่ห้องการอาอยู่ที่โต๊ะทํางานของบัตรจีนเองพี่น้องะวันนี้ก็เข้ามาแก้เบียดหนึงพี่อนเนาะมันมีเหตุเวียดโอทีนะเพื่นเนาะเหตุเวียดโอทีอยู่ที่โต๊ะทํางานของบัตรจีนนะเพื่นเนาะเนื่องจากว่าเวียดรายพี่น้องตอนนี้เนาะเวียดรายเลยรก็ได้ว่าแก้เวียดกลางคืนพี่น้องแก้เวียดกลางคืนนะเพื่นเนาะซึ่ง ต้องจิตคีพีชาแนลของบัจจิตในการเป็นช่องหนึ่งนะพี่น้องเป็นช่อง u t ท b e ช่องหนึ่งที่ว่าสร้างขึ้นเพื่อบันทึกความทรงจําหรือว่าบันทึกวิถีชีวิตแบบบ้านๆนอนพี่น้องบันทึกวิถีชีวิตแบบบ้านๆของบัจจิตเองเนาะบันทึกการเดินทางเนาะบันทึกการท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆของบัจจิตนั่นเองเนาะไปง่ายกับวิถีชีวิตแบบบ้านๆของบัจจิตนั่นเองเนาะ จิจะเป็นคนยังไงสบายสบายโมมีอย่างไรพี่นาะเป็นที่ความจําเนเนาะบรรยากาศเบากลับมาเฮ็ดเบียกอยู emperor, ่ท like ี่โต๊ะทํางานเป็นตัวเดียกเกเบี้กนิดนึง้มานเกลเบี้กนิดึงเล็กๆน้อยบมีอย่างไรนะครับ